โอ้ โอ้ ปลาเข็งใหญ่อีกแล้วพี่น้องปลาเข็งใหญ่อีกแล้ว ตัวนี้กินลึกเลยบาดนะ สวัสดีครับผม มื้อนี้มา หากิน คือเก่าครับผม ใส่เบ็ดกลางเว้นคือเก่า นะครับเบ็ด ใส่เดือน แล้วก็เบ็ด สี่สิบหลัง ใส่หม่องเก่าเนี่ยแหละครับผม ถ้ามัน ลงหลายเติบแล้ว ใส่หม่องเก่านี่แหละพี่น้อง น้ำมันทางนี่แหละ มันก็น้ำฝนตกเมื่อคืน น้ำไหลลงนะ หาอยู่หากิน อีสานบ้านเฮาครับผม ใส่ไปนี่คือเก่านั่นละน้ำทางนี่ละ น้ำลงไหลแล้ว สิใส่เงาไปพูนครับพี่น้อง ก็พอได้กินครับผม ปลา เค็งเลยครับมันถือย่ำเว้น ก็จะมี พิเศษขึ้นมาหน่อยแน่ก็จะเป็นปลาดุกน้อยกับปลาข้อน้อยครับผม แต่ดวงดีอาจจะได้ปลาดุกตัวใหญ่เติบเด้อ เสียบเหยื่อกันครับผม นี่ใส่เดือนนี่แหละ เสียบเหยื่อแล้วได้สิ ใส่เป็นน้ำทางนี่ครับผม ขอเวลาเสียบเหยื่อแป๊บหนึ่งครับผม เสียบเหยื่อเรียบร้อยแล้ว ใส่ตัวที่นอกมานี่ โอ้ ทันที่ได้ก่อจะขวางแล้วเนาะ ทันได้ไปใส่อยู่ ใส่ไปนี่แหละครับผม ทางไปนี่แหละ อ้าว เก็บเบ็ดหยุ่งแล้ว ขั้นได้ใส่ไปใส่ยุ่งแล้วพี่น้อง เป็ดสี่สิบหลัง ที่ใส่หอดใส่ละพี่น้องเอ้ย อากาศครึ้มครับมื้อนี้ โอ้ยขี้ตะไคร่น้ำ ทางนี้ก็บกลงหลายล่ะ เออ ลมขนาด ว่านะ กบพี่น้องเอ้ย ตัวบักไง มันเป็นทางควายลง ตัวมันลมในจังหน่อย หันมันก็ย่างไปพอได้ เป็นคลองน้ำอยู่ ต้องลงใส่หม้อง เป็นแป้นในจังหน่อยหรอกมันหกหลายมันก็ ไปยาก จังไดละบาดนี่พี่น้อง ลุยกับน้ำปลานี่บ่ ทางควายย่างเลยนี่ทางนี้ น้ำปลานี่ <coughs> โอ้ยมันมีหลังเดียว ง่ายขึ้นไปหาหมูซะเนาะพี่น้องเนาะ หาหมองใส่ไม้กันครับผม ใส่เสร็จแล้ว สี่สิบหลัง ใส่มาแต่หุ่นครับผม ที่ใส่ทั้งนี้น้ำอยู่แต่ว่าน้ำมันแห้ง เหลือก็เหลือบ่ไหลป่านก็ลงนี้หมดแล้ว ใส่มานี่แหละครับสุดนี้แหละ เดี๋ยวจังมายามน้ำกันพี่น้อง ประมาณสิบโมงนะครับ ตอนนี้เก้าโมง สิบโมงครับจะสิมายามสิบโมงกว่าๆครับผม แล้วมาลุ้นน้ำกันด้วยพี่น้องเด้อ มาครับยามเบ็ดบาทที่นี่ มาลุ้นน้ำกันพี่น้อง มีป่าถือบ่ จังไดเนาะเนาะเนาะ ป่าถือเบ็ดพอตู่บ่เนาะเนาะ โอ้นี่บ่หล่อน ฟังนี่บ่หล่อนหน่อยนี่ โอ้ ก็บ่หล่อน โอ้ หล่อนอยู่หลัง โอ้ปลาเข็งหน่อยพี่น้อง เข็งหน่อยปลาเข็งหน่อย ปลาเข็งหน่อยแหละไปปิ้ง บ่เคยถือพี่น้อง เพิ่งยามมาได้สี่หลัง ปลาเข็งตัวหนึ่ง อ๋อตลอด โอ้ ปลายังไงโอ้ ปลาเข็งครับผม เข็งน้อย ปลายังน้อยน้อยดึงครับผม ดึงมุบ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 นี่พี่น้อง โอ้นะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ดึงแห้งเลยพี่น้องโอ้ ปลาเข็งไงครับปลาตัว ตัวปลาเข็งพี่น้อง โอ้คักคักคัก นี่ครับ ปลาเข็งไงครับผม ตัวบ้างไงเลยนะ คักแล้วพี่น้อง โอ้ ปลาเข็งครับผม ตัวเดียวปนอิ่มเลยครับผม เดี๋ยวปลดกันพี่น้อง กินลึก ปลาเข็งไงตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวเดียวปนอิ่มเลยครับผม นี่ร้อน น้องนี่บ่ร้อน ยามไปเรื่อยกันครับผม โอ้ปลายังน้องพี่น้อง พูดอ่ะพูดอ่ะ พูดอ่ะ ถึงขั้นเป็นมุมๆเลย โอ้ โอ้ ปลาเข็งใหญ่อีกแล้วพี่น้องปลาเข็งใหญ่อีกแล้ว ตัวนี้กินลึกเลยบาดนะ พูดอ่ะ ตัวปลาเข็งมากใหญ่เลย ใส่ถุงไว้เลย สองตัวแล้วครับปลาเข็งตัวใหญ่ๆ มันมันพี่น้องมันมัน นี่ร้อน ตั้งนี้ ดึงมาจังสิไปยังเนาะเนาะ โอ้ ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก เดี๋ยว ปลดปลาดุกกัน เห็ดแต่บ่ย่างก่อน นี่ครับวิธีปลดปลาดุกจับดึงรัดไปอย่างนี้ ก็กำเลยครับผม ปลาดุกตัวหนึ่งแล้ว โอ้ ตัวนี้ก็ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง แต่ว่ามันตาย เออ มันของอยู่ทั้งไตจนขึ้นหายใจบ่ได้ ตายจ่อย ใส่เงี้ยไว้ เออ ปลายังไงพี่น้อง ดิ้นอยู่ทางใต้พุ่น โอ้ย ปลาเข็งน้อย นี่ปลาเข็งน้อยตัวใหญ่ปานใด อืม ปลายังนี่พี่น้อง ปลายังนี่ปลายังนี่ กันเบ็ดมุบมุบเลย โอ้ ปลาดุกครับปลาดุก ปลา ดุกปลาดุก เดี๋ยวเดี๋ยว จะหลุดละ จะหลุดละพี่น้องจะหลุดละ เออ อันตราย โอ้ยอันตราย อันตรายมันมีอาวุธ เรียบร้อย ปลาดุกสองตัวแล้ว ตามหลังต่อไปครับผมบาด ย่างกลับมาพี่น้อง ขั้นเบ็ดขั้นเห็นคือยังจมลงคักจ้ะ นี่พี่น้อง พูดอ่ะ จมเข้าไปในพุ่นไหม ปลายังบุ ดึงไป โอ้ บ่ถือพี่น้อง แต่ขั้นเบ็ดนี่ โอ้ลงม่วงเลย เออ หลังไม่ต่อไปครับผม ยามเสร็จแล้วพี่น้อง ยามเสร็จแล้ว นี่แหละปลาที่ได้ ปลาที่ได้ครับผม ปลาเข็งตัวใหญ่มีสามตัว แล้วก็ปลาดุกสองตัวครับผม นี่คือยามรอบแรก ว่าที่นี่ ยามอีกรอบนี้ก็คือมันว่า มากู้เลยเด้พี่น้องยามรอบนี้ คือสิบ่ได้ มาตามเหยื่ออีกครับมาบัดนี้ก็แม่นกู้เบ็ดเลย เพราะว่านี่ก็เที่ยงแล้วครับผม มายามอีกรอบนึงก็สิประมาณ บ่ายสองกว่าหรือบ่ายสามนี่แหละครับ แล้วก็กู้เลย บ่ได้ใส่ฮอดยามมื้อแลงหรอกครับผม เพราะว่าค่ำมากก็สิได้ ไปหาเกี่ยวหญ้าครับผม ก็เลยสิได้มากู้ช่วงบ่าย เดี๋ยวมาลุ้นนำกันอีกครับผมช่วงบ่ายๆว่าสิได้ส่ำรอบแรกบ่ ติดตามด้วยครับเด้อ กู้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่เคยถือครับผมมีแต่ปลาเข็ง มีแต่ปลาเข็งหรอกพี่น้อง ได้บ่ ทั่วรอบแรกดอก รอบแรกได้หลายกว่า นี่ครับปลารอบแรก ได้พอกินครับผม นี่พี่น้องปลารอบแรก ปลาเข็งกับตัวใหญ่ด้วยคุณ แม่นี่แห้งใหญ่ครับครับนี่แม่นี่ ตัวใหญ่คือปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ปลารอบแรกยามเต็มเศร้านี่ อันนี้รอบโคเบ็ด ได้พอได้กินครับผม น้ำก็ลงเรื่อยๆแล้ว ใส่ยามมื้อคืนก็ ที่หมานอยู่ครับ ยามมื้อคืนมันจะ ส่วนมากจะเป็นปลาดุกครับผมติดดี ปลาเข็งก็บ่ปานใดดอกยามมื้อคืน สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าสิได้ หาอยู่หากิน ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม